สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เรามาทานอาหารกันที่ในเมือง เพราะว่าวันนี้ ครบรอบแต่งงาน 14 ปีนะคะ เราก็จะมาหาอะไรกินกันนะคะ แต่จริงๆแล้วก็ไม่อยากเข้ามาในเมืองเท่าไหร่นะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นโควิดนะคะ แต่ว่ามันเป็นวันสำคัญเนาะ แล้วก็ เดินเข้ามาหน่อยก็แล้วกัน เขาก็มีระบบ safety อยู่เนาะ ก็มีแบบว่าให้ใส่แมสให้ ใช้แอลกอฮอล์เจลล้างมือก่อนเข้าร้านอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็โอเคเนาะ แล้วก็ มาได้เนาะ เราก็เปิดไวน์จิบเบาๆเพื่อความโรแมนติกนะคะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ้
โอ วันนี้ขอกิน
มันยอดมาก
สเต็ก1วันนะคะ เป็นไงเพื่อนๆน่ากินใช่ไหมล่ะ มาค่ะ มากินด้วยกันนะคะ เรามาทานกันนะคะ ยุมยุมยุมอร่อยหวานหวานจ้วยเลยค่ะ อร่อยมาก นานแล้วไม่ได้กินสเต็กนะคะ ตั้งแต่โควิดไม่เข้าในเมืองเลย อันนี้มานิสนะคะ มานิสซอส ขอทานก่อนนะคะ
หลังจากที่เราทานข้าวเสร็จนะคะ เราก็จะมาเดินดูรอบๆเมืองนะคะ เดินดูไฟคริสต์มาสกันค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นคลองน้ำประจำเมืองนะคะ คนก็จะชอบมานั่งดื่มนั่งจิบไวน์อะไรตรงนี้กันนะคะ แล้วแถวนี้ร้านอาหารก็จะค่อนข้างแพงนิดนึงนะคะ ปกติแล้วนะคะ ถ้าไม่ใช่ช่วงโควิดนะคะ คนเขาก็จะเยอะมากนะคะ คืนวันศุกร์วันเสาร์นี่จะเต็มไปหมดเลยค่ะ แต่ช่วงนี้เขาจำกัดคนนะคะ อย่างสมมุติว่าในบาร์เบียร์อย่างนี้เขาก็จะจำกัดคนว่าร้านใหญ่ขนาดนี้จะได้ไม่เกินกี่คนนะคะ ก็เลยทำให้ คนที่มาเดินเที่ยวไม่ค่อยเยอะเหมือนอย่างที่เคยเป็นค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น walking street ค่ะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ ตามมา เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เขาจัดไฟได้สวยงามมากๆนะคะ มาค่ะ มาเพื่อนๆตามมาค่ะ มาเลยมาเลย เดี๋ยวจะพาเดินดูไฟกันค่ะ อุ๊ยลืมค่ะ มาจากร้านอาหารแล้วแต่ยังใส่ผ้าปิดปากอยู่ค่ะ เดี๋ยวต้องถอดก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้มาเที่ยวกันที่ออฮูสนะคะ ดูไฟค่ะเพื่อนๆไฟสวยมาก มาดูไฟในเมืองออฮูสเดนมาร์กนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ปกติถ้าวันศุกร์อย่างนี้นะคะ คนเขาก็จะแบบว่ามาเยอะมาก แต่ว่าวันนี้ก็เนื่องจากโควิดนะคะ ก็ คนก็ไม่ค่อยเยอะนะคะ ดูไฟสวยๆค่ะเพื่อน
ไฟแบบนี้นะคะ จะจัดแบบยาวมากตามwalking street เลยนะคะ น่าจะประมาณได้ประมาณ 1 กิโลเมตรได้นะคะ ที่เป็นไฟแบบนี้ยาวทั้งแถบเลยค่ะ ดูนะคะเพื่อนๆ ยาวไปนู่นเลยนะคะ ทั้งแถบเลยค่ะ แล้วก็จะเดินชมกันนะคะ สบายสบายค่ะ คนไม่เยอะนะคะ ไม่ต้องกลัวโควิดนะคะ ไคลแม็กซ์อยู่ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือห้างเซลลิงนะคะ ซึ่งทุกๆปีห้างเซลลิงเขาจะมีการเปิดไฟคริสต์มาสนะคะ แล้วก็จะมีพวก รายการทีวีอะไรมาถ่ายทำวันที่เขาเปิดไฟด้วยนะคะ แต่ว่าวันนั้นเราไม่ได้เข้ามาค่ะ เพราะว่าอากาศมันหนาวมากนะคะ แล้วเราก็กลัวโควิดด้วยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็เดินมาถึงคลองน้ำนะคะ ซึ่งภาษาเดนมาร์กเขาจะเรียกว่าโอนนะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะ จะมีร้านอาหารเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ที่จัดตกแต่งสวยงามน่ามานั่ง จิบไวน์จิบเบียร์กันนะคะเพื่อนๆ ค่ะแล้วเราก็เดินต่อมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือห้างอีกห้างหนึ่งชื่อห้างแมกกาเซงนะคะ ตรงนี้ก็จะมีพวกตรอกซอกซอยเล็กๆนะคะ เขาก็จะจัดตกแต่งด้วยไฟคริสต์มาสค่ะ ตรงนี้นะคะ สวยมาก สวยมาก อากาศข้างนอกหนาวมาก แต่เขาก็ยังสามารถนั่งดื่มกันข้างนอกนะคะ หลังจากที่เราเดินทัวร์ในเมืองได้ประมาณชั่วโมงได้นะคะ ตอนนี้เราก็เริ่มรู้สึกคอแห้งนะคะ เราก็จะมาหาอะไรจิบแก้คอแห้งกันนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็ได้2แก้วนี้มาค่ะ บอกเลยว่าเป็นเครื่องดื่มที่โปรดปรานมากค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้ววันนี้ก็ต้องขอจบวิดีโอลงแค่นี้นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ขอให้ทุกๆคนมีความสุขนะคะเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ